แล้วว่าที่บุรีรัมย์เราก็กินน้ำก็ตำหินนะฮะจะเป็นน้ำกินนะครับ ที่นี่ก็ตำหินครับ
ปลัดและก็ท่านผู้เกียรติทุกท่าน ก็เป็นการ ให้คนได้ มาได้มาเยือนสุพรรณสนองในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของเศรษฐกิจมอเตอร์ไซค์นี้นะครับก็มีตั้งแต่เด็กๆนะครับน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นสุพรรณบุรีของเรา พลังเหลือนี่นะครับเราก็ให้มาอยู่หน้านะครับสุพรรณบุรีของเรามี ความพร้อม
อยู่ในพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ
มีแนวคิดที่ดีด้วยให้เด็ก
แล้วผมว่าการแข่งขันเนี่ยคนสนใจมากนะครับได้ขายของนะฮะต่อไปเราก็จะฝึกนักกีฬา
การเตรียมความพร้อมในด้านการจราจรในวันจัด
มีนาค่ะตอนนี้ระบุวันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผม
มาลนได้ไปนี้ครับฮอนด้าเบอร์สาม
ดีด้วย
แปดเจ็ดสนามที่ผ่านมานะครับ สนาม สิบนะครับ